ที่นี่บ้านหนองหญ้าม้าครับ ตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ นี่คือทุ่งนาครับ กลายเป็นทะเลน้ำหมดแล้ว กลายเป็นทะเลสาบน้ำจืดหมดแล้วครับนี่ ฝนตกอย่างแห้งเมื่อวานครับเมื่อวานก่อนโพดแล้วครับ กระดอกกระเดือ ตอนนี้ผมยืนอยู่เทิงถนนหลังวัด วัดยังก็วัดโพชัยหนองหญ้าม้านี่เนาะครับแม่นบ่ นี่หลังวัดโพชัยหนองหญ้าม้าครับ ตอนนี้ นี่คือบ่อบ่อปลาในวัดครับ คักแล้วคักแล้วครับผมโพดแล้ว นี่คือวัดโพชัยหนองหญ้าม้าครับตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ เส้นทางนี้เส้นทางระหว่างบ้านหนองหญ้าม้าไปทางตำบลห้วยเตยครับ เส้นนี้ก็สิทะลุไปถึงสำนักงานอบตห้วยเตยเลยแหละครับตำบลห้วยเตยอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม แต่ตอนนี้ไปบ่ได้แล้วครับนี่ จากทุ่งข้าวเขียวขจีเหลือเท่านี้แหละครับกองอ้อยเนาะเท่านี้แหละครับ ที่เหลือก็อยู่ใต้น้ำหมดแล้วเอ้ยปลาปะนะปลาซิวจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บครับเมื่อนะโอ้พอแล้วพอแล้วพี่น้องเอ้ยเงือดไหลความหวังเดียวของชาวนาครับ ไปหมดแล้ว ได้บ่บักลาได้ปลาหลายบ่หรอกปลาอิหยังน่ะใส่เอามาเบิ่งแหน่โอ้โหปลาอิหยังลูกเนี่ยปลานิลไงปลาคอก็มีปลานิลก็มีโอ้นี่ฝีมือฝีมือบักลาตึกแหครับ นี่แหเพิ่นเพิ่นคือสิแม่นพ่อแล้วล่ะ <laughs> พ่อแล้วมาเลยบักลากับเด็กน้อยอีกสองคนมานั่งเล่นน้ำกันครับโพดแล้วโพดแล้วพุ่นนะโอ้ยเนาะความหวังเดียวของชาวนาจมหายไปกับกระแสน้ำครับ